สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็น มื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วครับเนาะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันอังคารนะครับครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ มีแนวทางนะครับเด้อครับแนวทางตัวเลขงามๆจากปู่ขุนล่ะครับ เป็นชุดรัฐบาลนะครับเด้อชุดล็อกเงินล้านครับ ล็อกเงินล้านปู่ขุนงวดที่แล้วก็คือสิเห็นนำกันเนาะครับเนาะครับ เลขสำหรับเลขปู่ขุนนะครับ ก็มีหลายตัวก็จริงครับ แต่เพิ่นก็เน้นมาให้อยู่เนาะครับเนาะครับเฮาก็จับเอาตัวเน้นเพิ่นก็ได้ครับ ครับเข้าตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นก็จังๆล่ะครับครับสำหรับปู่ขุนนะครับเด้อครับชุดล็อกเงินล้านครับ ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นพระเอกของเพิ่นครับบ่เคยหลุดจักเทียครับ ดีมาตลอดนะครับเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ตัวเลขงามๆจากปู่ขุนนะครับเด้อครับ สำหรับปู่ขุนก็มีหลายรูปแบบครับฮานอยแน่ รัฐบาลแน่ลาวแน่ครับ หลายอย่างเนาะครับเนาะสำหรับปู่ขุนครับถือว่าเป็น พระเอกในซ่องล่ะครับครับ ตัวอยู่ตัวเย็นของปู่ขุนก็งามๆครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ ปู่ขุนก็มาใน ชุด ล็อกเงินล้านล่ะครับชุดนี้ครับ ครับเข้าไปเบิ้งชุดล็อกเงินล้านกันแล้วกันเด้อครับ สี่สี่สาม สามสี่งวดที่แล้วก็แตกสะสู่สาไส้ขึ้นแล้วครับ ถือว่าโอเคแล้วครับเนาะครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนนะครับเด้อครับ เข้าไปเบิ้งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะบาทนี่ครับเปิดส่งมาให้แล้วครับ ครับนี่เป็นชุด งวดที่แล้วนะครับเด้องวดวันที่สิบหกของปู่ขุนครับเอามายืนยันเนาะครับเนาะครับเขาเต็มๆแล้วครับของเพิ่นครับ มาดีมางามเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขชุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อของปู่ขุนครับ งวดที่แล้วล่ะครับเพิ่นให้รูดแปดแปดอย่างเดียวครับแปดบนแปดล่างเลยครับ ครับทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะครับแปด เพิ่นจับมาให้ครับแปดห้าล่ะครับสำหรับตัวกลมของเพิ่นครับ ตัวกลมของปู่ขุนหนึ่งกับ แปดห้าล่ะครับหนึ่งแปดกับแปดห้านะครับเนาะครับสำหรับเลขล่างของเพิ่นกลมมาให้เข้ากลมเขาครับ สี่สามสามสี่เนาะครับเนาะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดครับสำหรับตัวเลข งวดที่แล้วครับอันนี้เป็นของปู่ขุน แปดเก้าเก้าแปดครับ สำหรับตัวเลขงามๆของปู่ขุนนะครับเด้อครับ อันนี้ <coughs> ขอโทษครับอันนี้เป็น งวดที่แล้วครับชุดล็อกเงินล้านของปู่ขุนครับครับ สำหรับชุดงวด วันที่หนึ่งมีนาเพิ่นก็ส่งมาแล้วครับนี่ครับ เป็นชุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อครับ ชุดล็อกเงินล้านปู่ขุนครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาครับหกเจ็ดนะครับเนาะครับ ขาสิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ้งล่ะครับ ครับตัวเลขงามๆครับ นี่เป็นลายมือของปู่ขุนครับ นี่เป็นลายมือของปู่ขุนเด้อครับเด้อครับเพิ่นส่งมาให้แล้วครับ ครับ นี่เป็นชุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อครับสำหรับผู้มักล่ะครับ สำหรับเลขล็อกนะครับเนาะครับ งวดที่แล้วสี่สามเบิ่งกระแตกครับ เข้าเต็มๆนะครับตัวเจาะพร้อมครับ อันนี้เป็นชุดล็อกเงินล้านงวดวันที่หนึ่ง ครับชุดล็อกเงินล้านเนาะครับเนาะ งวดวันที่หนึ่งมีนาครับ เป็นชุดล็อกเงินล้านนะครับเนาะครับเอาไป พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ ชุดล็อกเงินล้านครับ ล็อกเงินล้าน เงินล้านนะครับโอ้จะเขียนหนึ่งใดเนาะครับเนาะเขียนผิดเขียนถูกครับ ชุดล็อกเงินล้านครับ หนึ่งมีนา วันที่หนึ่งแล้วครับวันที่หนึ่ง เดือนสามเนาะครับเนาะเดือนสาม ทับ หกเจ็ดแหละครับเอาผ่านครับงามสุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อครับ วิ่งบน วิ่งบนวิ่งล่างของปู บน เพิ่นวิ่งไปที่หากับ หากับหนึ่งครับ หากับหนึ่งนะครับเด้อ หากับหนึ่งครับ สำหรับเลขบนของเพิ่นครับ บนไปที่ห้ากับหนึ่งครับจับคู่กับว่าหลายคู่หรอครับงวดนี้ครับ สำหรับชุดนี้นะครับเนาะครับ จับคู่มากกับมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด ครับ สองแปด สองแปดสามเก้า สามเก้า สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ครับ กับห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกสอง หกสองเจ็ดสาม เจ็ดสาม แปดสี่ ครับจับเอาตัวกลมกันได้ครับสำหรับ เลขปูขุนนะครับเด้อครับ ถ้าว่ามันหลายตัวครับ สำหรับล่างครับล่างครับ ล่างเพิ่นวิ่งไปที่ วิ่งไปที่แปดตัวเดียวครับ ล่างเป็นแปดตัวเดียวนะครับเนาะครับหาแปด ล่าง จับคู่ หลุดไปเลยนะครับเด้อแปดครับ จับคู่ ห้าสี่ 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 หก หกห้า หกห้า เจ็ดหก เจ็ดหกเด้อครับเด้อเจ็ดหก โทษเลยอะไร เลขหกครับนี่ เจ็ดหก แปดเจ็ด ตัวนี้เป็นเจ็ดหกครับอาจจะเบิ่งบ่ชัดเนาะครับเนาะเขียนไม่ก็ได้ครับ เอาเขียนไม่ นี่เจ็ดหก เจ็ดหกครับ แล้วก็ เจ็ดหกแปด แปดเจ็ดครับ แปดเจ็ด เก้าแปด เก้าแปด ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าก็มาอีกครับเก้าศูนย์เนาะศูนย์เก้าเก้าศูนย์ งวดเมื่อกี้ออกปีกี้นี่เก้าห้า หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์แล้วก็ สองหนึ่ง สามสองครับ ครับ จับเอาครับ เพิ่นกลมมาให้เนาะครับเนาะที่นี่เบิ่งตัวกลมของเพิ่น สำหรับเลขกลมปูขุนครับเลขสามตัวเพิ่นก็ให้มาเด้อครับเด้อครับ ครับบน เป็นชุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อชุดล็อกเงินล้านงวดวันที่หนึ่งแหละครับ บนกับล่างครับ ล่างเพิ่นให้แปดตัวเดียวครับ เพิ่นมาแปดตัวเดียวนะครับเนาะครับบนล่างครับ ตัวนี้ตัววิ่งลูดของเพิ่นครับลูดหากับหนึ่งบนครับ หนึ่งเจ็ดตัวล่อง สองแปดล่อง กลม ห้าหนึ่งครับกลมห้าหนึ่งครับเอาห้าหนึ่งไปจับเลยครับ ล่องแปดสี่ครับ ตัวล่องนะครับเด้อแปดสี่ ตัวรองครับ สำหรับเลขล่างครับ เลข ล่าง มา กลมแปดเจ็ดครับ รูดแปดนะครับเด้อสำหรับเลขล่างของเพิ่นกลมเก้าแปด เก้าแปดครับ ครับผมมีตัวรองนะครับเนาะเป็นเนียนมาเลยครับเก้าเจ็ดกับเก้าแปดครับ อันนี้เลขสามตัว เลขสามตัวปูให้มากกับ สี่ห้าหนึ่ง แล้วสี่ ห้า หนึ่ง ครับเอาไปฉุกไปมันนะครับเด้อครับปูขุนผ้ารวยนะครับ ชุดนี้เป็นของปูขุนนะครับเด้อเขียนโลโก้เป็นเกิน ปูขุน ครับ ครับอันนี้เป็นชุดล็อกเงินล้านงวดประจำวันที่ วันที่หนึ่งมีนาล่ะครับครับเบิ่งตกขุมเพิ่นนะครับเด้อครับตกขุมของเพิ่น เพิ่นขุมหาหนึ่งครับหาหนึ่งตัวร่องกับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด สองแปด แปดสี่ล่ะครับสำหรับตัวร่องของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขล่างเพิ่นให้ไปวิ่งแต่ที่แปดนะครับเด้อแปดตัวเดียวครับ ตัวกลมกับแปดเจ็ด เก้าแปดครับสองคู่ครับสอง สองกลมเนาะครับเนาะสำหรับตัวล่างครับเพิ่น ครับอันนี้เป็นเลขของปูขุนนะครับเด้อครับ ชุดล็อกเงินล้านปูขุน ครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเด้อครับ ครับหาเบิ่งนะครับเด้อลอตเตอรี่ครับสนับสนุนรัฐบาลนะครับเด้อครับ จับเบิ่งลอตเตอรี่ครับ เดินทางเดินไปเดินมากกับสิพ่อลอตเตอรี่ก็จับเบิ่งกันนะเลขปูขุน ลองจับเบิ้งครับมีหาหนึ่งแหละครับตัวกลมของเพิ่นเนาะครับเนาะครับตัวร่องกับหนึ่งเจ็ดสองแปดแหละครับ เลขหนึ่งนี่ก็งามครับมางามเนาะครับเนาะสำหรับเลขหนึ่งครับ ล่างเพิ่นให้แปดครับล่างเพิ่นให้แปดเด้อครับจำไว้ แปดเจ็ด เก้าเจ็ดครับมีสองคู่ครับสำหรับผู้งบหน่อยก็ซื้อซ้ำนี่ก็พอครับ ลอตเตอรี่ครับหาเบิ้งครับ แปดสี่ครับ ตัวล่างสุดหมูเลยแปดสี่ สำหรับเลขสามตัวของเพื่อนนี่ครับ ก็มางามอยู่ครับ ครับสำหรับเลขสามตัวนะครับเด้อครับ บางเทียบางที่ลอตเตอรี่มันสิออกหน้าออกหลังครับกับบ่ฮู้เนาะครับเนาะครับจับไว้ก็ได้ครับ สำหรับลอตเตอรี่นะครับเด้อครับหาพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ครับผู้คัดกับผ่านเด้อครับเด้อครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ บ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับ การพนันก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับ ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อครับ ครับขอให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนครับความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีเด้อครับเด้อครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับ ครับพอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ